ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้พรีม channel พาคุณผู้ชมมาดูวิธีการตากข้าว อ่า ข้าวที่สีแล้วนะคะ อืม เก็บเกี่ยวแล้วสีแบบ อ่า เขาเขาเรียกสีเนาะสี อ่า ไม่ใช่สีเป็นข้าวสารนะคะ แบบสีสีออกจากต้นนะคะ อ่า แล้วทีนี้ อ่า วันนี้พิมพ์พาคุณผู้ชมมาที่บ้านของน้องชายนะคะ เขาเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวอายุสั้นนะคะ ข้าวอายุสั้น ข้าว ถ้าทางบ้านเราก็เรียกข้าวดอ ข้าวเจ้า ข้าวดอ ข้าวอายุสั้นค่ะ คันเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากะ กะว่าข้าวดอล่ะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ตากแดด แดดกะบ่มี กะแม่นตากหยังบุล่ะค่ะ นี่ตากอยู่ในฮ่ม <laughs> ตากลมค่ะ เพราะว่ามันมันบ่มีแดดนะคะ มันบ่มีแดดก็เลยเป็นเป็นตากลมเนาะ อันตากได้จักมื้อแล้วล่ะ โอ้ ตากได้สามสี่มื้อ อืม ตากได้สามสี่มื้อเนาะ เอาจักมื้อละบัดนี้เฮาจั่งสิเก็บได้ ฮะ อาทิตย์หนึ่งพุ่นติ มันบ่แห้งเนาะ คันบ่แห้ง คันเฮาเก็บข้าวบ่แห้งไปใส่กระสอบไว้นี่ มันสิโม่เนาะ เออ มันสิโม่ ค่ะ อันเว้าเป็นภาษาลาว ภาษาอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ก็สิแปลเป็นไทยจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ <laughs> อ่า เป็น เป็นข้าวอายุสั้นค่ะ แล้วก็ อ่า น้องเขาเก็บเกี่ยวมาแล้ว จริงๆมันต้องตากแดดนะคะ ตากแดดที่นี้ไม่มีแดดเนาะ เขาเอา อ่า รถสี อ่า สีเก็บเกี่ยวแบบใช้รถสีเอานะคะ ไม่ เอ่อ อ่า แล้ว แล้วทีนี้ไม่มีแดด ก็ ก็เลย ก็เลยมาผึ่งลมไว้อย่างนี้แหละค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดู ดู ดูเม็ดข้าวนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆ ให้คุณ โอ้ ข้าวเม็ดสวยอยู่เนาะ ให้ ให้คุณผู้ชมดูเม็ดข้าวนะคะ จักงานล่ะนี่ เฮ้อ เฮาตีได้ซ้ำนี่ สามไร่ตินี่ เอ้า ข้าวสามไร่เก็บผลผลิตได้ เอ้า มีซ้ำนี่ติ ยังมีอีกอยู่บ่ ติ โอ้ อืม อันอยู่ในนี่มันเท่าใดนี่ มันจักไร่อยู่ข้าวที่เห็นอยู่นี่ สองไร่ โอ้ อืม ก็ไม่มากค่ะ สอง สองไร่ อ่า พื้นที่สองไร่นะคะ ก็เห็นข้าวเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ เอ่อ มันตอนช่วงที่ อ่า ข้าวเขา อ่า ช่วง ช่วงที่ เอ่อ เป็นต้นข้าวเป็นอะไรอยู่ อ่า คือเขาไม่สมบูรณ์นะคะ เป็นแล้งอยู่นะคะ ต้น อ่า ช่วงที่หว่านข้าวอ่ะ มันจะแล้ง อืม ก็ ก็ถือว่าได้ผลผลิตน้อยอยู่ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ พอดี <laughs> พอดีพิมพ์ออกมาเดินเบิดเซอร์เวย์เดินเล่นแถวบ้านน้องชายนะคะ ก็พอดีมาเห็นเขาตากข้าวพอดีนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ มัน มันไม่ค่อย มันไม่มีแดดเลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า ฝนตกมาสองวันสามวันติด ติดต่อกันแล้วเนี่ย ก็เลย เลยต้องตากลมอย่างนี้แหละค่ะ อ่า ก็คงจะใช้เวลานานอยู่ค่ะ ประมาณ อ่า น้องเขาบอกว่าหนึ่งอาทิตย์บ่ อ่า น้องเขาบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ คุณผู้ชม อ่า ให้ ให้คุณผู้ชมดู ดูเม็ดข้าวนะคะ อ่า ให้ ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ เม็ดข้าว ข้าวตากยังไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ข้าวตากยังไม่แห้ง เป็นข้าวอายุสั้น อ่า ข้าวเจ้านะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ สำหรับวันนี้พิมพ์ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ